สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลย เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาที่หนึ่งนะคะ มาเจอกับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะนะคะคันนี้ขวัญใจ เอฟ ซี นะคะเพชรยนต์หลาย ๆ ท่านแน่นอนนะคะ เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวซีดานด้วย คันนี้ที่สำคัญเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาก็ดีงามมากเวอร์นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Mazda สีเทาคันนี้สวยๆเลยค่ะนะคะใครที่กำลังมองหารถนะคะอีโคคาร์ที่ไว้ใช้งานนะ เครื่องแน่นๆหนึบๆ เป็นคันไหนไปไม่ได้เลยค่ะนะคะเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยครบแบบรอบคันนะคะไฟหน้านะคะไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะมีวงแหวนนะคะโคมอ่ามีวงแหวน daytime ในตัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ โคมไฟเลี้ยวมีมาครบนี่สวยๆเลยค่ะนะคะด้านหน้าดุๆแบบนี้เลยนะคะตามสไตล์มาสด้านะคะแล้วที่สำคัญกระจังด้านหน้าของเขานะคะได้เป็นสีดำคันนี้นะคะสีเทารอบคันเลยค่ะนะคะไม่มีรอยบุบใดๆเลยนะคะเดิมแท้โรงงานทุกจุดเลย มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ล้อมด้วยโครเมียมสวยๆเลยค่ะโลโก้มาสด้าแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้าง ด้านข้างนะคะของเขาจะได้เป็นล้อแม็กคันนี้นะคะล้อแม็กคันนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โห ค่อนข้างใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเหลี่ยมสันคมด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยบุบใดๆเลยค่ะ สวยครบทั้งสี่ด้านเลย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะมาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อย ด้านมือจับนะคะมาพร้อมนะคะกุญแจแบบ Smart Keyless ด้วยนะคะ แค่พกกุญแจไว้ก็สามารถเปิดเข้าใช้งานรถคันนี้ได้เลยนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ นะคะนี่ล้อแม็กมีมาให้ครบนะคะ ด้านท้ายดีไซน์ไฟนะคะ ตรงรุ่นเลย Mazda คันนี้ได้เครื่องยนต์แบบ Skyactiv G ด้วยนะคะ ไฟต่างๆเนี่ยโคมไฟไม่มีแตกมีลายเลยค่ะนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ แล้วก็มี กล้องนะคะ ถอยด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะนี่ โลโก้ Mazda อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ เหลี่ยมสันคมนะคะ ฝั่งทางด้านนี้คือสวยครบทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ห้องผู้โดยสารนะนี่ อ่านะคะ ด้านในได้เป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ตึงๆเลยสำหรับคันนี้ โอ้โห สวยทุกจุดเลยค่ะพี่คะใครหาอยู่นะ ใครชอบถูกใจคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ แค่ แปดพัน บาทเท่านั้นได้ขับมาด้าสวยๆเลย อ่ะ นี่ แดนให้ดูเหลี่ยมสันคมนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะพี่พี่จ๋าไม่มีรอยแกะขยับใดๆเลย ประตูนะนี่เปิดได้แบบค่อนข้างกว้างเลยนะคะสำหรับประตูนะคะอ่ะเดี๋ยวดู เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ อยู่สวยครบทุกจุดเลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะกระจกเดิมแท้มาสด้า ทุกบานเลยค่ะ กุญแจ smart keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ นี่อ่ะมา ดูที่โครงสร้างตัวรถนะคะของเซาบี พี่จ๋าซูมดูได้เลยค่ะ นะคะนี่ สวยเลยคันนี้ เบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งทางด้านคนขับด้วยนะคันนี้สวยครบแบบรอบคันเลย หน้าจอด้านกลางก็มีมาให้ แอร์ได้เป็นทรงแบบโมเดิร์นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านใน อ่าด้านในของเขานะคะน็อตต่างๆไม่มีแกะขยับเลยค่ะ ฝาประตูเปิดใช้งานได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะมาแดนจะ pan ให้พี่ๆดูไกลๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้คือสวยจริงพี่ใครมองหาอยู่นะเขาตกแต่งมาได้แบบลงตัวเลยทีเดียวเชียวนะคะ อ่าเหลี่ยมสันคมตัวน็อตต่างๆเนี่ยนะคะอยู่ครบทุกจุดเลย อ่านี่นะคะ ใครชอบถูกใจนะมาสด้าคันนี้จัดไปได้เลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้อามาแดนขออนุญาตเข้าไปนั่งให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวนั่งให้ดู นี่มาดูฝั่งทางด้านคนขับนิดนึง นะพี่ๆดูได้เลยนะคะซีลยางต่างๆ ไม่มีแตกมีลายเลยค่ะ น็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะ บุด้วยหนังนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับนะ ปรับหูกระจกมองข้าง พับหูกระจกมองข้างนะคะ ล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวดูน็อตกัน พี่ดูน็อตต่างๆ สวยครบเป๊ะพร้อมใช้สำหรับคันนี้ แอร์ได้ทรงโมเดิร์นกันลื่นมีมาให้นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยอ่ะดูเบาะได้เลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาพร้อม Memory Seat ให้นี่สองจุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดู พี่ๆดูเหลี่ยมสันคมน็อตฝั่งทางด้านนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ นี่เตือนปั๊มลมนะคะ อยู่ทางด้านนี้ดูได้เลยนะคันนี้ค่อนข้างสวยครบเลยค่ะ ใครชอบถูกใจจัดไปได้เลยนะคะคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เบาะหนังตึงๆ ด้านในนะคะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ให้เรียบร้อย ล็อกความเร็วมีมาให้ คันนี้มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะพี่ๆดูได้เลยนี่นะคะ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะนี่นะคะมีมาให้ครบเลยค่ะ สไตล์ Mazda เขาเนาะดูดูสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ หน้าจอด้านกลางมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวขอนั่งให้ดูนะคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ด้านล่างเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะนี่มี wireless charger ให้ด้วยพี่ๆ wireless charger นะคะ หรือเป็นสายนะคะนี่เชื่อมต่ออันนี้เป็นกล้องเนาะนะคะโอ้โหคันนี้มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะพี่ๆดูได้เลยนี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะกล้องบันทึกมีมาให้ครบเลยค่ะออปชั่นถือว่าจัดมาให้เต็มแล้วเกียร์ออโต้นะคะโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตมีให้ได้ใช้ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอด้านบนนะคะ นี่นะคะเบรกมือแบบ manual มีที่วางแก้วให้เล็กน้อยน่ารักน่ารักด้านข้างก็เบาะตึงๆเลยค่ะแทบไม่มีรอยยับรอยย่นใดๆด้านบนก็นี่ไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดเลยนะคะใครชอบถูกใจคันนี้ติดต่อแอนมาได้เลยนะพี่จ๋าอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันนะคะสำหรับเจ้า Mazda คันนี้นะคะเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี นะคะตัวซีดานเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะราคาตั้งขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้เครดิตดีนะคะสามารถฟรีดาวไปได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นชอบถูกใจนะคะศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้าแจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลยมาเอามาด้าสวยๆเครื่องแน่นๆหนึบๆนะคะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้นะคะเอาไปขับได้เลยนะคะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ